โอเคครับทุกคนวันนี้ผมก็ต้องกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาลง สองสี่ กับเพื่อนผมนะครับ เพื่อนสุดที่ love ผมนะ มาดูกันนะว่าเพื่อนเราจะเอาแชมป์ได้หรือเปล่านะ จะพาเราคว้าโมย่าได้หรือเปล่านะ
ได้ปืนแล้ว
ไม่มีตัวได้ไงอ่ะ เปิดโดนมาเมื่อกี้เนี่ย อ่า นี่ไง นี่ไง อ่า โดดมาแบบนี้ก็กลับหน้าล็อบบี้ดีน้อง เฮ้ย เอายืนดักอะไรหนุ่มยืนดักอะไร ฮะ โอ้พลาดไป โอ้ทำไมแบบผม ผมเล่นน่ะ กดยิงมิดแรกอ่ะ แล้วก็ซักแม็ก แล้วก็วิ่งเข้าไปหาเขาอ่ะ มันติดนิสัยเลยครับทุกคน จังหวะนี้เพื่อนผมก็เปิดล่านะครับผมก็วิ่งมาหามันนะ ฮะ โอ้ อะไรอ่ะขาอ่อนจังวะ
ขอบคุณนะ ขอของหน่อย
Triple kill.
ขอของหน่อย ขอของหน่อย
อ้าวไปไหนแล้วเมื่อกี้ยังอยู่นี่อยู่เลย หนีไปไหนแล้ว โอ้ยหนีอย่างเร็วเลย ตอนลุมนี่เก่งจังเนาะ มาดิน้องมาดิน้องยิงมา เข้าได้เพื่อนเจ็บหนักเลย เดี๋ยวโคมให้เข้าเลย สวยน้อง อีกตัวน้องเจ็บหนัก สวยไอ้น้อง
รับภารกิจล่าหัวแล้ว
ขอของหน่อย
Quadra kill. Dominating.
พบศัตรูแล้ว
อยากได้เงินซื้อไอเทม
ขอของหน่อย
Unstoppable!
ขอของหน่อย
Team Wipeout.
อืมสามตัวเลยเหรอ เอาเอาค้างค้างดาวหนึ่งเพื่อนดาวหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยก็จิตเอ้ย โหตัวโคบก็พอตัวโคบ
Killing spree!
ขอเอาตัวนี้ก่อนนี่ไง ไหนตัวโคบอ่ะ นี่ไงยิงอยู่ได้กลับหน้าล็อบบี้ใช่น้อง กี่ตัวยังกี่ตัว ยังหกตัว ไหนวะ อ๋อ หน้าหนึ่งซ้ายหนึ่งผมจะล่อหัวไอ้ตัวนี้นะ อ้า โอ้ เอ ซี ไม่เป็นไรครับถือว่า รีวิวเพื่อนเลยนะครับ มาดูนะครับว่าเพื่อนเราจะแบกเราได้แชมป์หรือเปล่านะ
Killing spree!
ขอของหน่อย
Killing spree. Team Wipeout. Team
ก็ได้แชมป์ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพื่อนเราแบกได้นะ อ่ารวมคิวกันก็ยี่สิบหกคิวครับ มันเจอคนไม่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ